สุดยอดครับ เตรียมกำลังมาให้เต็มที่ก็แล้วกันครับ
สบาย
ทริปนี้เป็นไงครับ
ทริปนี้เดินง่ายนะ
เป็นไง ขึ้นกับลงเป็นไง
ปล่อยตัวดอยหลวงดอยหนอกนะครับ ตอนนี้ก็ทุกคนก็กำลังเตรียมตัวกันอยู่
1 2โอเค กิโลแรก เขาว่ากันว่ากิโลแรกมันจะหนัก
ข้างบนมันร้อน
แล้วกิโลต่อไป <laughs> หนักกว่า
โอเค
ว่ามันหนักกับแก้วนี่แหละ
1.2 กิโล ตอนนี้เริ่มปลดสัมภาระ
หมดธรรมราแล้วครับ
เอาน้ำหนักส่วนเกินออก
เริ่มกินข้าวแล้วตอนนี้
หลังจาก ปลดเสบียงออก ก็พร้อมเดิน ตอนนี้มีสายฝนโปรยปลายมาแล้ว แล้วก็หมอกยังมารู้สึกจะหนาขึ้นกว่าเดิม
อัด พลังเข้าไปอีกคนแล้ว ไม่ไหว 2 กิโลแรกเป็นโซน ป่าไผ่ วันนี้เจอฝนตั้งแต่เริ่มเดิน ทั้งฝนทั้งเละ
ผ่านมา3 กิโล
เนินวัดใจ ไม่ใช่แค่วัดใจนะ วัดกำลังด้วย ช่วงกิโลเมตรที่ 3 ไปหา 4 ก็เป็นป่าแบบโล่งๆ ทางเดินแบบขึ้นเนิน ลงเนิน ป่าสน ช่วงที่มานี่ก็ ฝนตกแล้วก็กลายเป็นหมอก ฝนตกบ้างหยุดบ้าง
4.6 กิโลแล้วก็น่าจะแวะทานข้าวกันตรงนี้ ป่าโซนเขา ก็ตอนนี้หมอกเต็ม มองไม่เห็นอะไรข้างล่างเลย
บรรยากาศกินข้าวเที่ยงที่
ถั่ว
ไม่ได้มีทุกวัน
อันนี้ผักอยู่นี่นะ
วิวพิเศษ หลังจากเข้าเที่ยงมาก็เจอ เนินสลายไขมัน
โอ้
5.1 กิโลเมตร ข้างหน้าก็น่าจะเป็น ดอย ที่น่าจะชันที่สุดในทริปนี้ครับผม
นึกว่าสูงไม่ใช่นะครับ ลิบลิบ สันหมูแม่ดอง ไม่รู้ว่าสันหมูหรือสันอะไรนะ ทางเป็นหินนะครับ แคบๆนะครับไม่กว้างมากอยู่ประมาณช่วง หน้ากว้างประมาณ2 เมตรกว่าไม่เกิน3 เมตร ขึ้นก็ต้องระวัง เพราะว่าซ้ายคือเหว ขวาก็ เหว
มาได้ประมาณ ครึ่งดอย
พี่บอล ขอบคุณนะที่พามา เยี่ยม วันนี้หนูคงไม่มาแล้ว สุดยอด
ทริปนี้ใครออกความคิดวะ ตอนนี้เหลือ กลุ่มเราหนึ่งคนที่หลังท้าย ครับผมรออยู่ เดินทางต่อ พี่ชายคน สุดท้ายในกลุ่ม หลังจากช่วย ประคบยาแล้วก็นั่งพักสักครู่ ขาจะเป็นตะคริวว่างั้น ก็เดินต่อผม หลังท้ายกลุ่ม ให้สมาชิกอยู่ครบ ท้องฟ้าก็ ปิดบ้างเปิดบ้างแต่ สวยครับอากาศดี ดู หมอก ไหลพาดผ่านตัวเราตลอด เส้นทางที่เดิน นี่เป็นช่วงกิโลเมตรที่ 6 โดยประมาณนะครับ ขึ้นสลับลง
ประมาณ6กิโล ก็ลงมาจากเนินละ เมื่อกี้เดินไต่ไหล่เขามา ตอนนี้ก็จะเป็นทางลาบละแล้วก็เหมือนจะเป็นป่า โอเค ไป
มุดป่าออกมาฝ่าหมอกที่โล่งกว้าง ช่วง3 กิโลเมตรสุดท้าย บรรยากาศ สวยงามสุดๆสนใจทริปนี้แจ้งมา เดี๋ยวพามาทรมาน แล้วช่วงกิโลเมตรสุดท้าย ยังไม่วายนะ ยังเหลืออีกหนึ่งยอด
ยอดสุดท้าย บันไดกายฟ้า พูดผิดพูดถูกละ <laughs> เหนื่อยจัด โน่น ยอดสุดท้ายอยู่นู่นครับผมป่ะ ยอดสุดท้ายแล้วลุย
ยังไม่สุดนะครับ <laughs> หลังจากตรงนี้ <laughs> ยังมีอีกนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งชะล่าใจ
ขึ้นดอยตอนนี้ก็ลงดอยละ ไม่แน่ใจจะไปนอนที่ไหน <laughs> ข้างหน้าหรือเปล่าตอนนี้ ว่าไงพี่เด่นดอยสุดท้าย ไหน โอเคอีกดอยเดียว ทำใจก่อน ไปลุย
นี่ครับจุดกลางเต็นท์ อันนี้คือดอยหนอกที่จะขึ้นวันพรุ่งนี้ อยู่ดีมากอยู่สูงกว่ากรุ๊ปอื่นๆนะตอนนี้กลิ่นอาหารโชยลงไป <laughs> ข้างล่างหมด
แล้วเราไปทางไหน ตาย การไอ ตาย
เช้านี้แม่ครัว ตื่นเช้านะ กี่องศาไม่รู้
17.1
17 องศาแสดงว่าทั้งคืนนี้ก็16
ใช่
17โดยประมาณ
โอเค เช็คเบอร์
6 โมง 7 โมง เตรียมเสบียงเดินทางต่อแม่ครัวบอก
ปวดขาเปล่า
อาหารเช้าแล้วก็อาหารเที่ยง วันนี้เดินอีกกี่กิโล
กิโล
6 กิโล เตรียมอาหารไว้แล้ว2 มื้อ ขนขยะขึ้นมาก็ต้องขนกลับลงไปด้วยนะครับ จิตสำนึกที่ดี ไม่ทิ้งขยะไว้ข้างบน เช้านี้ก็ ข้างบนก็ได้ข้างบน ตรงพระขึ้นนี่
ถ่ายรูป ไป
เมื่อย ได้ของฝากแล้วอ่ะ ลงขาลงแล้ววันนี้ สุดจัดเลย360 องศา ตรงนี้เป็นจุดแยก ทางนี้ทางเดินลงกลับนะครับ ตรงไปเพื่อไปดอยหนอกแล้วก็ต้องวางสัมภาระทิ้งไว้ตรงนี้เพราะว่า ไปดอยหนอกเสร็จต้องเดินกลับลงมา
เราใช้เวลาลงประมาณเท่าไหร่คะ
จากจุดนี้ไปดอยหนอกก็
บางคนก็ไม่ไปเราไม่รู้เนาะ
ประมาณชั่วโมง ครึ่งไปกลับ3 ชั่วโมงโดยประมาณ แล้วแต่เดินเร็วเดินช้า ทิ้งสัมภาระไว้พกไปแค่น้ำ
ดอยหนอกอยู่ไหน
นี่คือเส้นทางขึ้น ดอยหนอก
ไป เลย
ทางขึ้นยอดดอย เป็นหิน แล้วก็ชัน ต้อง ปีน เท่านั้น ไม่เหมาะกับสาย คุณหนูหรูหรา ขึ้นลงโดยอาศัยสลิงหนึ่งเส้น เป็นอีกจุดที่
มาลงมา ข้ามเหยียบแล้วก็
สวยแต่ก็เสียวเหมือนกัน
ขาซ้ายข้ามเชือกเลย แล้วก็ค่อยๆเหยียบมาฝั่งขอบเขา
ความสวยที่มาพร้อมกับความเสียว และ สมาชิกคนสุดท้ายท้ายสุดของกลุ่มเรา ลงมา อยู่รอดปลอดภัยแล้วเจอกันใหม่ ยอดดอยหนอกพะเยา อันนี้เราก็เดินทางกันต่ออีกประมาณ4 หรือ 5 ชั่วโมง หลังจากเข้าเที่ยงเสร็จ ซิ่งต่อ ขาลงนี่ก็ดิ่งพระสุธาลงไปอย่างเดียวนะฮะ ทั้งชันทั้งลื่น ช่วง กิโลเมตรแรกก็ ทางลงก็จะเป็น ดิ่งลงมาอย่างเดียว เป็นต้นไม้สูง สลับป่าเล็กๆ ลักษณะคือ การเดินลง อย่างเดียวแทบจะไม่มี ที่ราบจอดพัก
เดินลงอย่างเดียว ยังลงอีก ไอพี่อันนี้เห็ดอะไรวะ เออ นะ มันกินได้เปล่า ไม่ได้เหรอ โอ้
จากทุลักทุเลมา 4 กิโล ได้ยินเสียงน้ำตกก็ใจชื้นขึ้นมาทันที น้ำตกเล็กๆนะครับเป็นลำธารธรรมชาติ แวะ เติมน้ำดื่มได้ด้วย
เล่นน้ำล้างแข้งล้างขาล้างหน้าล้างตัวแล้วก็เติมน้ำบางส่วนครับผม เรามีเวลาเดินอีกประมาณ1 ชั่วโมง กับระยะทาง2 กิโล ออกเดินทางกันเลยดีกว่า
ระยะ สุดท้าย ประมาณ2 กิโลเมตร หลังจากออกจาก ธารน้ำตกเล็กๆก็จะเป็นป่า ต้นไม้สูง ก็จะโปร่งหน่อยไม่ทึบ เส้นทางก็จะเป็นเดิน ราบหน่อยแต่ก็ ยังอยู่ในแนว ลง แต่ระดับความชัน ไม่มาก ทีมงานตอนนี้ก็จะ อยู่ห่างกัน พอสมควรนะครับเนื่องจาก ลงมาช้าจากด้านบนแล้วก็ หยุดพักกัน คนละจังหวะ แต่ก็ไม่ทิ้งห่างกันมาก จังหวะ50 เมตรสุดท้าย ก็ มาถึงจุดที่รถจะรับ เป็นอ่างเก็บน้ำ เป็นไงทริปนี้
สุดยอดครับ เดี๋ยวทริปหน้ามาขึ้นทางนี้
ขึ้นทางนี้ ขึ้นทางลง รอบหน้าขึ้นทางนี้ใช่ไหม
ขึ้นทางนี้
รอบหน้ามา
พี่เข็มบอกแล้วรอบหน้าเราขึ้นทางนี้ง่ายกว่า ทางนู้นไกล
ทริปนี้เป็นไงครับ
สบาย
สบาย นี่สุดรอ
สุด
สุด
สุดจริง ยอดนี่สุดจริง
<laughs> มีเซเว่นรออยู่
เฮ้ยกูจะถ่ายวิดีโอดิโอ้ยถึงแล้ว
เป็นไงบ้างครับทริปนี้
สบายเด็กๆได้เล่นที่สวนหลังบ้านครับ
โอ้โหสบาย
นั่งอยู่ตรงนี้
เป็นไงบ้างครับ
ฮะ
ทริปนี้เป็นไงบ้าง
มาสวนหลังบ้าน
โอ้โห
หลังจากทุลักทุเลลงมา แล้วเจอกันใหม่
บ๊ายบาย
ยอดเขาอวตาร
บ๊ายบายครับลูก ผมแบบซ้อมมามากเลย ซ้อมมา10ส่วนเนี่ยใช้ประมาณ3ส่วน
แล้ว7ส่วนที่เหลือ
7ส่วนนี่คือนั่งเอาไว้นั่งอย่างเดียวนั่งพักมาตลอดครับ แนะนำถ้าใครจะมาเนี่ย เอาแบบชิวๆมาเลยครับชิวๆเลยถ้าใครจะมานะ ถ้าดอยเนี่ยความยากเต็ม10ผมให้2ครับผมในการเดินอ่ะผมให้2เองอีก8คือนั่ง ความยากในการเดินอ่ะเต็ม10ให้2มันจะนั่งอย่างเดียวนั่งอีก8
ต้องเข้าใจต้องลึกๆเลย
ซ้อมผิดทางคือปกติลุกนั่งก็ต้องซ้อมแนวแกนดิ่งนี่ใช่ไหมแต่อยู่บ้านอ่ะซ้อมแนวนอน ก็เลยบอกว่า
ลุกนั่งแบบแนวนอน
ใช่มันซ้อมผิดวิธี
มันเป็นยังไงอ่ะ
อย่างนี้อย่างเดียวบอกอันนั้นมันได้เอวอย่างเดียวมันจะได้แค่เอวมันไม่ใช่ได้ขา <laughs> เพิ่งเปลี่ยนใหม่มันเข้าใจผิด ลุกนั่งมันเข้าใจผิดไงค่อยลุกนั่งแนวนี้แนวนี้ ลุกนั่งแนวนี้อ่ะ